นะเวลาผมพูดเนี่ยพี่น้องช่วยพิมพ์ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรกันด้วยนะครับนะพี่เดชจะได้มีกำลังใจในการเป็นเปียกเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเสี่ยแป้งไม่ยอมติดคุกครับ นะเป็นนักโทษยอมติดคุกนะแต่หนีคดีออกมานี่ก็ นะเพื่อจะมาล้างแค้นมาทวงความยุติธรรมต่างกันเลยครับนักโทษในประเทศเรามี2 คนคนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตร ทำผิดไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ เพราะตัวเองก็มีอะไร มีเงินมีเส้นมีสายมีมากบารมีก็ไม่ต้องเข้าคุก ใครจะด่าจะชังยังไงแค่ไหนกูก็นอนอยู่นั่นนะครับอันนี้เขาเรียกว่านักโทษใจไม่ถึง นะแต่นักโทษที่ใจถึงต้องนักโทษชื่อเสี่ยแป้งครับติดคุกเสร็จแล้วแหกคุกมานะครับอัดคลิปอัดตำรวจอัดอัยการ นะอัดตำรวจอัดอัยการโดยมีความเชื่อว่าทั้งตำรวจและอัยการนั้นกลั่นแกล้งตัวเอง ร่วมกระทำความผิดด้วยกันแต่เสี่ยแป้งต้องมาติดคุกติดตารางเพียงผู้เดียว อัยการ และตำรวจ นะ เสี่ยแป้งกล่าวอ้างว่ามีส่วนร่วมในการวางแผนที่บ้านอัยการ นะวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกระทำความผิดไปอุ้มตัวหลานอัยการมาก็กลับมาที่บ้านอัยการ นะครับอันนี้คำกล่าวอ้างของเสี่ยแป้งและปรากฏอยู่ในคำพิพากษาในคดี นะ ปล้นชิงตัวผู้ต้องหาซึ่งวันนี้สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เขาเอามาสรุปให้ฟังผมก็ฟังแล้วตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ มันเกี่ยวกับบ้านอัยการปรึกษาหารือเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกระทำความผิดไปปล้นไปชิงตัวหลังจากนั้นก็เอาหลานอัยการกลับมาที่บ้านอัยการตามคำพิพากษา ที่สำนักข่าวไทย PBS เขาเอามานำเสนอในวันนี้ ผมก็งงๆอยู่นะครับ ว่าผู้ร่วมกระทำความผิดมันมีทั้งหมด7 คน เหตุใดจึงไม่มีการชี้ตัว นะครับอัยการไม่มีการชี้ตัวตำรวจคนอื่นมีคนติดคุกอยู่2 คน ก็คือคนที่ถูกจับเกี่ยวคดียาเสพติดคือหลานชายอัยการกับตัวเสี่ยแป้ง2 คนอีก5 คนไม่มีคนชี้ตัวไม่มีคนยืนยันตำรวจสืบภาค 8นะตามที่ผมดูจากไทย PBS เขาอ่านคำพิพากษาไม่มีใครยืนยันตัวตำรวจที่ไปร่วมกระทำความผิดมันเป็นเรื่องแปลกนะ เสี่ยแป้งเลยตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงมีการบิดเบือนคดีเหตุใดตำรวจจึงไม่ยืนยันตัวผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งที่ไปด้วยกันกับเสี่ยแป้ง เสี่ยแป้งก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ้าทำไมกูติดคุกอยู่คนเดียว นะทั้งที่ตำรวจที่ไปด้วย นะก็ไม่ติดคุก ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในรายงานการสอบสวนนะตำรวจ สืบภาค 8คนที่จับหลานชายอัยการก็ไม่ยอมยืนยันนะผู้ร่วมกระทำความผิดคนอื่นไม่ว่าจะเป็นอัยการหรือตำรวจหรืออะไรต่างๆอีก5 คนก็เลยอัยการ จังหวัดและอธิบดีอัยการก็เลยสั่งไม่ฟ้องอันนี้ที่ผมติดตามข่าวจากรายการสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เนี่ยเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยผมนั่งฟังละเอียดเลยผมก็ นะ เสี่ยแป้งมันก็เลยเกิดความแค้น นะครับตามคำกล่าวอ้างของเสี่ยแป้งและก็ตามที่ไทย PBS ก็เอาคำพิพากษามาอ่านมันก็แปลก ร่วมกันพูดคุยวางแผนที่บ้านอัยการหลังจากนั้น ก็ไปทำการปล้นชิงตัวประกันแล้วก็ปล้นทรัพย์ แล้วก็เอาหลานชายอัยการกลับมาที่บ้านอัยการอันนี้ตามที่ติดตามข่าวสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จแต่ก็อยากจะให้ความรู้ว่าสิ่งที่เสี่ยแป้งกล่าวอ้างนั้นมันก็มีมูลพอสมควรนะ มันแปลกๆนะพยานทำไมไม่ยืนยันเสี่ยแป้งได้แต่ไม่ยืนยันตำรวจที่ไปกับเสี่ยแป้ง ที่จะไปชิงตัวหลานชายอัยการ นะแล้วก็ ผู้ต้องหาเนี่ยก็ซัดทอดอัยการนะครับแต่อัยการก็หลุดไปเราก็ไม่รู้ว่า คำว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงอัยการพยานหลักฐานไปไม่ถึงตำรวจที่ร่วมกระทำความผิดมันก็แปลกนะเพราะคำว่าปล้นทรัพย์ มันต้องมีตั้งแต่3คนขึ้นไปตามประมวลกฎหมายอาญานะไอ้แป้งมันไปคนเดียวแล้วมันจะไปปล้นได้ยังไงนะครับ นะความผิดฐานปล้นทรัพย์เนี่ยมันต้องชิงทรัพย์ร่วมกันตั้งแต่3คนขึ้นไปมันไปคนเดียวไปปล้นหลานชายไปชิงตัวหลานชายอัยการมันทำไม่ได้มันต้อง3คนขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกๆนะครับว่าทำไมอัยการสั่งไม่ฟ้องผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเห็นเขาบอกอาทิตย์หน้า โฆษกอัยการจะแถลงอย่างละเอียด นะครับจะแถลงอย่างละเอียดนะครับอันนี้ผมฟังมาจากทนายความของเสี่ยแป้งแล้วก็ฟังมาจากไทยพีบีเอสเนี่ยแนวๆเนี้ย นะในคำพิพากษาก็มีการซัดทอดกันชัดเลยว่าอัยการ นะเป็นคนติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยติดต่อคนนั้นคนนี้แล้วก็มีการวางแผนบ้านอัยการแล้วก็ไปปล้นไปชิงตัวแล้วเอาหลานกลับมาแต่อัยการก็ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับเสี่ยแป้ง เราก็ไม่รู้ว่าในสำนวนมันมีอะไรบ้างอัยการท่านบอกว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเสี่ยแป้งไม่เคยไปเกี่ยวข้องคนพวกนี้ เขาทราบแต่เพียงว่าญาติเขาถูกจับตัวไปเขาก็ติดต่อ คนที่รับราชการทำตามขั้นตอนตามกฎหมายเขาอ้างอย่างนั้นอัยการนะ เราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ นะทำให้เรื่องการเมืองเบาลงไปหน่อย นะครับนะครับพอมีคดีเสี่ยแป้งคนก็ไม่สนใจเรื่องเสี่ยแป้ง นะแทนที่จะสนใจที่จะไปติดตามนโยบายของรัฐบาล ก็น้อยลงนะครับนะก็ทำให้ รัฐบาลสบายสบายหูไปหน่อยไม่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะ ก็รัฐบาลเศรษฐาก็ยังโดนตั้งคำถามวันนี้นายชวนหลีกภัยก็ตั้งคำถามดีมากนะครับว่าจะออกพระราชบัญญัติกู้ยืมเงินระวังจะติดคุกนะเตือนแล้วไม่ฟัง นะครับชวนหลีกภัยก็พูดอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้พูดนะชวนหลีกภัยนะครับ ซึ่งอนาคตก็ จะได้เป็นองคมนตรีนะเท่าที่ทราบข่าวมานะจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่ได้ข่าวมาว่าจะอย่างนั้นนะครับ ชวนหลีกภัยก็บอกนะครับว่าเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยเตือนแล้วไม่ฟังระวังติดคุก นะครับออกพระราชบัญญัติกู้ยืมเงินเสี่ยงสุ่มเสี่ยงต่อวินัยการเงินการคลังขัดรัฐธรรมนูญนะครับเตือนแล้วไม่ฟัง กู้เงิน500,000 ล้าน นะครับเสี่ยงติดคุก นะครับอันนี้ก็คือชวนหลีกภัยนะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตประธานสภาคนนี้พูดแล้วก็ต้องฟังนะครับเขาก็มีเป็นคนที่มีบารมีอนาคตก็จะเป็นองคมนตรีหรือไม่ ก็มีรายงานข่าวทำนองนั้น เพราะฉะนั้นเศรษฐาก็ต้องคิดให้ดีนะครับ ว่าจะมีการออกกฎหมายเงินกู้500,000 ล้านหรือไม่ เท่าที่ผมติดตามข่าวนะครับว่าโอกาสในการที่จะนะออกกฎหมายกู้ยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ย นะเท่าที่ผมทราบนะมีโอกาสน้อย ดังนั้นรัฐบาลเพื่อไทยก็ใช้วิธีการดึงเวลาไปเรื่อยๆนะครับดึงไปเรื่อยๆเศรษฐาก็เดินทางไปต่างประเทศเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่แจกเงิน 10,000 บาทนั้นมีน้อยมากเท่าที่ทราบมา เพราะมันขัดต่อมันสุ่มเสี่ยงต่อการขัดต่อรัฐธรรมนูญและ กฎหมายที่เกี่ยวกับวินัยการเงินการคลังแบบที่ชวนหลีกภัยพูดเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลย เพราะชวนนี่ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายคนหนึ่ง นะครับตอนที่ผมจบเนติบัณฑิตเนี่ยเขาก็เชิญชวนหลีกภัยเนี่ยมาเป็นผู้บรรยายด้านจริยธรรมสภาทนายความก็เหมือนกันก็เชิญชวนมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมเพราะฉะนั้นชวนเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองอาวุโสเป็นผู้มากบารมี อนาคตก็อย่างที่บอกเนี่ยอาจจะเป็นองคมนตรีในอนาคต นะท่านก็อายุมากแล้วก็มีบารมีมากพอสมควรกับนักกฎหมาย นะครับและคณะกรรมการกฤษฎีกานี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธานศาลฎีกาอัยการสูงสุด นะและคนที่มีความรู้ทางกฎหมายแบบระดับปรมาจารย์ก็คงจะไม่ผ่านพรบเงินกู้ง่ายๆดังนั้นวิธีการทางออกของพรรคเพื่อไทยก็คือการดึงไปเรื่อยๆนะอ้างนู่นอ้างนี่ไปส่งเรื่องตีความกฤษฎีกาไปเตะถ่วงไปเรื่อยๆไปซึ่งกฤษฎีกาผมดูแล้วไม่น่าจะผ่าน นะไม่น่าจะผ่านถ้ากฤษฎีกาไม่ผ่านเพราะว่ากฤษฎีกาก็กลัวติดคุกติดตารางเหมือนกันเพราะอดีตประธานศาลฎีกาอดีตอัยการสูงสุดมันก็คงจบแค่นั้นเพราะฉะนั้นก็ส่งเรื่องช้าๆพิจารณาช้าๆดึงไปเรื่อยๆ พอถึงวันหนึ่งไม่ผ่านด่านแรกกฤษฎีกาก็จบแล้วครม.ไม่ต้องพูดถึงแล้ว นะครับก็คงไม่มีใครกล้าลงมติทั้งๆที่กฤษฎีกาไม่ผ่านเหมือนที่ชวนหลีกภัยพูดในวันนี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเข้าสภาไม่ต้องพูดถึงเรื่องการยกมือสส ไม่ต้องพูดไปถึงสวครับ นะครับไม่ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญก็คือจบด่านแรกที่กฤษฎีกา นะครับแนวโน้มก็เงินกู้นี่ก็น่าจะจบสิ้นกันเพราะวันนี้ คนที่ออกมาตอกฝาโลงคือคนที่ชื่อชวนหลีกภัย ติงแล้วไม่ฟังระวังติดคุกนะครับคำนี้คลาสสิกนะฮะติงแล้วไม่ฟังระวังติดคุก นะครับชวน แนะนำไปยังเศรษฐา นะครับทักษิณยิ่งลักษณ์ติดคุกมาแล้ว2 คน นะทักษิณก็เรื่องการทุจริตนโยบายอะไรต่างๆที่ลงทุนอะไรต่างๆตัวเองไปส่วนร่วมกับติดคุกคดีคอร์รัปชันยิ่งลักษณ์จำนำข้าวทุจริตคอร์รัปชันก็ติดคุกก็คือหนีคดีทั้งพี่ทั้งน้องนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐานี่ลูกน้องทักษิณเนี่ย ก็ต้องฟังชวนหลีกภัยไว้เพราะเขาคือผู้มากบารมีคนหนึ่งในวงการกฎหมายเข้ามากดไลค์กดแชร์กดโปรโมท เพจให้ด้วยนะครับใครมีตุ้งสตังก็ โปรโมทเพจให้ด้วยนะครับติงแล้วไม่ฟังระวังติดคุก เงินกู้ดิจิทัลวอลเล็ต นะพี่น้องประชาชนก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะมันเสี่ยงติดคุก มันประเทศชาติไม่ได้วิกฤต ถ้ามันจะวิกฤตหรือจะล้มละลายก็เกี่ยวกับรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยคุณปล่อยให้มันแย่ไปเรื่อยๆโดยไม่แก้ ปัญหาอะไรเลยครับจุกรูจุกรูนะคุณปล่อยให้มัน จุกรูไปเรื่อยๆนะหุ้นก็ตกทำมาหากินก็ยากหนี้สินก็เยอะในระบบนอกระบบคนดูถูกยึดตรงยึดทรัพย์กันจุกรูกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับบ้านเมืองก็เสียหายก็คือปล่อยให้มันเจ๊งๆไปพอบ้านเมืองใกล้ล้มละลายแล้วก็จะออกพระราชบัญญัติเงินกู้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะไปรอดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านชวนหลีกภัยนะครับ นะท่านพูดไว้ใน ให้สัมภาษณ์สื่อเยอะแยะนะครับรัฐบาลต้องระมัดระวังหากมีการก่อออกพรบเงินกู้ อาจจะเสี่ยงติดคุก ถ้าละเมิดระเบียบวินัยการเงินของกระทรวงการคลังขึ้นมาเพราะในอดีตเคยเหตุการณ์แล้วโดยเฉพาะนายกหลุดและก็เตือนด้วยนะครับ เศรษฐาหลุดปากเรื่องผู้กำกับและผู้การใหม่คน